สรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า 425 เมื่อพวกพราหมณ์กล่าวอย่างนี้แล้ว จังกีพราหมณ์ได้กล่าวว่าท่านทั้งหลายถ้าเช่นนั้นพวกท่านจงฟังเราบ้าง เรานี่แหละควรไปเข้าเฝ้า ท่านพระโคดม ท่านพระโคดมไม่ควรเสด็จมาหาเรา ได้ทราบว่าท่านพระสมณโคดมทรงเป็นผู้มีพระชาติกำเนิดทั้งฝ่ายพระชนนี และฝ่ายพระชนก ทรงถือปฏิสนธิบริสุทธิ์ดีตลอด7ชั่วบรรพบุรุษ ไม่มีใครจะคัดค้านตำหนิได้เพราะอ้างถึงชาติตระกูลด้วยเหตุนี้ ท่านพระโคดมจึงไม่ควรเสด็จมาหาเรา เราต่างหากควรไปเข้าเฝ้าท่านพระโคดม ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าพระสมณโคดมทรงสละเงินทองมากมาย ทั้งที่ฝังอยู่ในพื้นดินในอากาศ ผนวดแล้ว พระสมณโคดมกำลังหนุ่มแน่น มีพระเกศาดำสนิท ทรงพระเจริญอยู่ในปฐมวัย เสด็จออกจากพระราชวัง ผนวดเป็นบรรพชิต เมื่อพระชนนีและพระชนกไม่ทรงปรารถนา จะให้เสด็จออกผนวด มีน้ำพระเนตรชุ่มพระพักตร์ ทรงกันแสงอยู่ พระสมณโคดมทรงปรงพระเกศา และพระมัสสุ แล้วครองผ้ากาสาวพัส เสด็จออกจากพระราชวังผนวดเป็นบรรพชิต พระสมณโคดมมีพระรูปงดงาม น่าดูน่าเลื่อมใส มีพระชวีวันผุดผ่องยิ่งนัก ดุจพรหม มีพระวรกายดุจพรหม โอกาสที่จะได้พบเห็นยากนัก พระสมณโคดมทรงมีอริยศีล มีศีลที่เป็นกุศล ประกอบด้วยศีลที่เป็นกุศล มีพระวาจาไพเราะสุภาพ ประกอบด้วยถ้อยคำอ่อนหวาน อย่างชาวเมือง นุ่มนวล เข้าใจง่าย ทรงเป็นอาจารย์และปาจารย์ของหมู่ชนมากมาย ทรงสิ้นกามราคะ ไม่ประดับตกแต่ง ทรงเป็นกรรมวาที เป็นกิริยาวาที ไม่ทรงมุ่งร้ายต่อพราหมณ์ ผนวดแล้วจากตระกูลสูง คือขัตติยะตระกูลอันบริสุทธิ์ ผนวดแล้วจากตระกูลมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก ประชาชนต่างบ้านต่างเมืองพากันมาทูลถามหาพระสมณโคดม ทวยเทพหลายพันองค์ถวายชีวิต ขอถึงพระสมณโคดมเป็นที่พึ่ง พระสมณโคดมทรงมีกิตติศัพท์อันงามขจรไปอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค พระสมณโคดมทรงประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษ32ประการ พระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธ พร้อมทั้งพระราชโอรส และพระมเหสี ทรงถวายชีวิตถึงพระสมณโคดมเป็นสรณะ พระเจ้าปเสนทิโกศล พร้อมทั้งพระราชโอรสและพระมเหสี ทรงถวายชีวิตถึงพระสมณโคดมเป็นสรณะ โปครสาติพราหมณ์ พร้อมทั้งบุตรภรรยา ก็ได้ถวายชีวิตถึงพระสมณโคดมเป็นสรณะ พระสมณโคดมเสด็จถึงบ้านพราหมณ์ชื่อโอปสาทะโดยลำดับ ประทับอยู่ณป่าไม้สาละชื่อเทพวัน ทางทิศเหนือแห่งบ้านพราหมณ์ ชื่อโอปสาทะ สมณพราหมณ์ที่มาสู่เขตหมู่บ้านของเราจัดว่าเป็นแขกของเรา ซึ่งพวกเราควรสักการะ เคารพนับถือบูชา พระสมณโคดมเสด็จมาถึงบ้านพราหมณ์ ชื่อโอปสาทะโดยลำดับ ประทับอยู่ณป่าไม้สาละชื่อเทพวัน ทางทิศเหนือแห่งบ้านพราหมณ์ ชื่อโอปสาทะ พระสมณโคดม จึงจัดว่าเป็นแขกของเรา พวกที่เราควรสักการะเคารพนับถือบูชา ด้วยเหตุนี้พระสมณโคดมจึงไม่ควรเสด็จมาหาเรา เราต่างหากที่ควรเข้าไปเฝ้าพระสมณโคดม เราทราบคุณของพระสมณโคดมเพียงเท่านี้ แต่พระสมณโคดมไม่ใช่ว่าจะมีพระคุณเพียงเท่านี้ แท้จริงแล้วพระสมณโคดมมีพระคุณนับประมาณมิได้ ถึงแม้ท่านพระโคดม ทรงประกอบด้วยองคุณบางอย่าง ก็ไม่ควรเสด็จมาหาเรา โดยที่แท้เราต่างหาก ควรไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดม หลังจากนั้น จังกีพราหมณ์ได้กล่าวเชิญว่า ท่านทั้งหลายถ้าเช่นนั้นพวกเราทั้งหมดจักไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดมด้วยกันโคดมด้วย